สวัสดีครับ ขอตอบสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าลูกไก่เหวินชางนะครับ พอจะมีไหมนะครับ ตอนนี้ก็ ยังพอมีเหลือนะครับ แต่ว่าอายุยังน้อยอยู่ อายุประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ อายุประมาณหนึ่งเดือนก่อนนะครับ เพราะปกติแล้วจะส่งประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ เป็นคละเพศนะครับ เพราะไม่สามารถแยกเพศได้ นะครับหนึ่งเดือนก่อน แล้ว ก็เอาไปเลี้ยงต่ออีกสักประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ ไก่เหวินชางก็จะให้ไข่ก็ไข่เร็วมากนะครับ ไข่เร็วมาก โอเคนะครับ แล้วไข่เชื้อตัวนี้ก็ยังมีนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ถามมานะครับ สวัสดีครับ